95 มา เอ้ย อุ้ย ทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมแก๊ปสแกนเช่นเคยนะครับกับเกม FC Mobile อีกแล้วนะโอ้โหวันนี้ผมบอกเลยว่าจะมาแลกนักเตะนะผม TOTY นะครับนักเตะ OVR 95 นะครับโอ้โหมันเหลือเวลาแค่ 20 ชั่วโมงจะหมดแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้จะมาแลกให้ดูนะว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับในการที่ใช้นักเตะ OVR 93 ถึง 94 นะทุกคนนะโอ้โหมาแลก 95 แค่ตัวเดียวนะ ถ้าเกิดลงทุนจริงๆอ่ะผมบอกเลยว่าน่าจะหมดกันไปประมาณ 40 กว่า M นะครับเพื่อแลกนักเตะ 95 แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูว่าคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาลองให้ทุกคนดูนะครับผม โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะครับนักเตะ OVR 95 นะผมเมื่อคืนมีเข้ามาใหม่นะทางด้านของ กาตูโซ่นะครับผมถ้าเกิดได้ก็โอ้โหเขาบอกว่าราคาตกมากๆตอนนี้อยู่แค่ 27M นะผมไม่น่าสนใจนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ฟันไดอะไรเงี้ยก็ OVR 47 เอ้ยไม่ OVR 17 ราคาอยู่ที่ 47 นะครับผมก็ถามว่าคุ้มไหมก็อาจจะเฉลี่ยกันไปนะผมถ้าเกิดว่าเราเอามาขายเองนะแต่ถ้าใช้เองอ่ะมันคุ้มอยู่แล้วแหละ แต่จริงอ่ะก็ไปซื้อมันก็ประมาณ 47 อ่ะมันก็ไม่ได้แพงมากอ่ะทุกคน คิมมินแจอะไรเงี้ยโอ้โหผมบอกเลยได้ก็ไม่คุ้มนะทุกคนนะ แต่ว่าประเด็นน่ะถ้ามันได้ตัวพวก เอ็มบัปเป้อะไรเงี้ยมันนี่ไงทุกคนมันแพงไง48เนี้ยได้เมสซี่ โห63อย่างงี้แต่ว่าโอกาสอ่ะจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันได้นักเตะแค่นี้หรือเปล่าหรือว่าทุกคนที่95ใน TOTY นะน่าจะมีแค่นี้ใช่ไหมไม่กี่คนใช่ไหม1 2 3 4 5ประมาณ15คนใช่ไหมทุกคน ก็เดี๋ยวสุ่มๆดูนะครับว่าจะได้ใครแต่ว่ามีคนมาบอกว่า สุ่มมาทีไรก็ได้ทั้งด้านของจามาลมูเซร่านะครับผมตอนนี้ขายอยู่ที่ 27M นะครับไม่ก็ทางด้านของคิมมินแจ <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองให้ทุกคนดูนะครับผมว่า จะเป็นมูเซร่าหรือคิมมินแจนะเขาบอกว่าเป็นลูกรักของ EA นะครับใครสุ่มยังไงก็ออกนะครับเขาบอกว่ากาตูโซ่นะไม่มีทางได้หรอก <laughs> เดี๋ยวผมอยากได้เมสซี่ว่ะ รูเบนดิอาร์ตก็ไม่น่าเล่น ฮาแลนด์เหรอฮาแลนด์ 27M นะ คุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะ จริงๆมันไม่มีใครน่าสนใจนะทุกคนนะมีซอน36มีจูเบลลิงแฮม29โอ้โหจริงๆมันซื้อเอาก็ได้นะเว้ย จริงมันซื้อเอาก็ได้นะทุกคน โอเคนะเพื่อ จะทำให้ทุกคนดูนะผมเพื่อเป็นการรีวิวอีกแล้ว <laughs> ให้ทุกคนดูนะครับก็เดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะตอนนี้ผมมีนักเตะ อยู่แค่2ตัวนะเดี๋ยวต้องไปซื้ออะไหล่มานะครับเดี๋ยวผมจะดูว่ามันหมดเท่าไหร่นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะลองซื้อ 93 มานะครับ 93 ตอนนี้ในตลาดนะทุกคนนะโหราคาก็ตึงแล้วนะ จากตอนแรกมันแค่ประมาณ 9 ล้านมั้งผมเคยซื้ออยู่ 93 ตัวหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ราคาขึ้นมาประมาณ 13 ล้านแล้วนะครับตอนนั้นผมซื้อกองเต้มาประมาณแค่ 9 ล้านนะทุกคนนะตอนนี้แม่งขึ้นราคาจัด เนี่ยดูดิ แม่งราคาประมาณ 13-14 ล้านหมดเลยนะทุกคนนะ หายากทุกคนจริง โอเคนะผมเราซื้อนักเตะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะเข้ามาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับมีทั้งหมด3ตัวแล้วนะผมซื้อมาก็มีเนี่ยแหละเหมือนที่บอกไปกิสมันกองเต้แล้วก็เอเซียนะรวมๆก็ประมาณ45ล้านนะทุกคนเดี๋ยวกดไปเลยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นใครนะผมนักเตะ OVR 95 นะโอ้โหไม่รู้ว่ามีสูตรหรือเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูก่อนเขาบอกว่าให้เรากดนักเตะที่เราอยากจะได้นะฮะ <laughs> ซึ่งแน่นอนนะผมที่ผมอยากจะได้นั่นก็คือนั่นของดิโอเนลเมสซี่นะครับราคา63ล้านนะผมถ้าได้นี่แม่งโคตรดีผมบอกเลย ถ้าได้นี่โคตรดีนะทุกคนนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับนี่คือเทพเจ้าเอเซียนนะผมของผมจะทำให้ผมได้เมสซี่หรือเปล่านะผม ไปเลยครับ เอ้ย นักเตะ TOTY 45 ล้านทุกคน ทั้งหมด3ตัวนะผมจะไปแลกได้ใครนะ <laughs> จะเกลือหรือว่าไม่เกลือนะผมโอเค เดี๋ยวมารอดูนะครับผม นี่นะ เดี๋ยวรอไฟกระพริบนะครับผม1ไปครับ2 3 TOTY 9มา เอ้ย อุ้ยอุ้ยเอ็มใครอ่ะบาเบเด้อ่ะโอ้โห นี่นะที่ผมหมดไปนะทุกคนนะ45ล้านนะผมได้ทางด้านของบอเบเด้นะผม CM 95 มาทำไมเนี้ยอยากได้เมสซี่นะไม่ออกก็ขุมออกบอเบเด้เฉย33ล้านนะผม สรุปก็โอ้โหผมลงทุนไปประมาณ40กว่าล้านอะทุกคนหมดนะครับสุดท้ายก็ น่าจะขาดทุนนะ น่าจะขาดทุนนะครับ ก็ได้บาเบเด้มานะครับผม เดี๋ยวไปดูกัน โอ้โห VR 92 ถ้าใช้เองอ่ะผมว่ามันก็น่าจะคุ้มแหละโอ้มีคนขายอยู่3 3 4 8นะครับผม3 ล้าน 4อะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวผมไม่รู้ถ้าตีบวกขึ้นนี่ไม่รู้จะราคาขึ้นหรือเปล่า โอเคนะผมสรุปก็ประมาณนี้นะนักเตะที่ผมใช้ไปก็ OVR 93 นะครับ2ตัว 94 2 ตัวรวมๆก็ประมาณ 45 ล้านนะเพราะว่าตอนนี้ราคามันขึ้นมากๆเลยนะทุกคนนะก็ถือว่าถามว่าคุ้มไหมก็แล้วแต่ดวงนะถ้าเกิดใครเปิดได้พวกเมสซี่อะไรเงี้ยราคามัน 60 ล้านเนี่ยก็แพงอยู่ ก็ลองดูนะผมก็ นี่ถือเป็นการรีวิวให้ทุกคนดูแล้วนะว่ามันคุ้มหรือเปล่านะก็ไปลองตัดสินใจกันดูนะโอเควันนี้ก็ขอจากไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ